ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ผมพาเพื่อนๆ ทุกคนมาอยู่ที่บ้านเวียงชัย เมืองอาสพอน แขวงสหวันเขต สปป.ลาวนะครับ วันนี้ก็จะมาเยี่ยมสาวภูไทอีกเช่นเคยนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ สบายดี
สบายดี
ຊື່หยังก่อนนี่
ຊື່สาวสิ้น
ฮะ
สาวสิ้น
สาวสิ้น โอ้ สาวสิ้นครับ สาวภูไท บ้านหยังก่อน
บ้านเวียง
บ้านเวียง สาวภูไทบ้านเวียงชัย มื้อนี้มาเยี่ยมน้องเพิ่นอยู่ทุ่งนา มากินข้าวเที่ยงนำเพิ่นเด้ครับนี่ แต่ว่าก็สายแล้วล่ะ เฮาแต่จะดังไฟ ดังไฟลวกกุ้ง ตำบักหุ่งนำบ่เพิ่น
แม่น
โอ้ กินตำบักหุ่งสูตรสาวภูไทอีกแล้วครับมื้อนี้ ลาภปากอีกแล้ว ฝากติดตามนำเด้อครับ โอ้ กุ้งหลายอีหลีครับ ทั้งกุ้งทั้งหมึกเลยมื้อนี้ บาด ลวกเด้ครับนี่ จั่งได้กินไวเนาะ หิวข้าวแล้ว
สิ้นมาหลายก็ได้กินหมดบ่เนาะ สามสี่ปะนี่บิเลอนะ หมดอยู่ดอก แม่เพิ่นอีก เดี๋ยวแม่เพิ่นก็ขึ้นมา
ลงแต่เหิงมันบ่ขึ้นมา
เพิ่นกินข้าวแล้วบ่จั่งลง ยัง อ้าย เดี๋ยวก็หิวพอดีแหละ ก็ซั่นมากินกุ้งนำกัน ได้กุ้งได้หมึกมาฝากแม่เพิ่นนำ
มีปลาหมออยู่ให้อยู่
ภารกิจไปหาหัวสิงเคอ ภาษาภูไทว่าจั่งใดก็ฮะ
หัวสิงไค
หัวสิงไค หัวสิงไค หัวสิงเคอ ภาษาอีสานหัวสิงไค ภาษากลางก็ตะไคร้
นี่แม่นบ่ มีเนาะ โซนนี้กินได้ มีเป็นตะมี มี
โอ้ นี่ดิ หัวสิงไค
เอาไปฟีเตอร์
ตัดใบมันออกมันก็โป่งใหม่เด้ ไปหาบน้ำอยู่ไสล่ะมาใส่นี่
อยู่เซ่พุ่นแหละ
ป๊าด หาบเอาบ่ หาบเอาบ่
แม่นหาบเอา
โอ้ย
10 หาบ 20 หาบพู้นแหละทางยาง
บ่ธรรมดาเด้ครับ เพิ่นปลูกผักนี่ ไปหาบน้ำมาใส่เอาเด้นี่ บ่ได้เฮ็ดง่ายๆ เด้
สองสามโล น้อยหนึ่งก็พอแล้ว พอกันนะ
เอากุ้งมาต้อนสาวผู้ไทเด้อครับ ได้กินเรื่อยบ่กุ้ง
ฮะ
มักบ่กุ้ง
มัก
ป๊าด กุ้งตัวบักใหญ่เด้อครับ ทั้งกุ้งทั้งหมึกเลย จะไปลวกเอามา สูตรเร่งรัด บ่ต้องย่างแล้ว
ปลาหมึก หั่นก่อนปลาหมึก มันสุกนะ หั่นยาก ฮ้อน โอ้ มันกินแดงเลย กินลาว แม่เพิ่นมีอยู่ กินปลาหมึกเนาะ
กินน้ำเนาะ แช่มาสองมื้อ <laughs> ใส่น้ำแข็งแช่เอาได้ครับนี่
หั่นก่อนบ่
แม่น หั่นคำเยอะๆ ก็ได้ ต้มแล้วมันหด
หยังแน่เลย ปลูกหยังแน่ล่ะอยู่ไอ้เซ่
ปลูกมะขิด แล้วก็ปลูกผัก ปลูกผักกาด
ปลูกขายบ่
ปลูกกินนี่แหละ
โอ้ โอ้ ผู้ไทยนี่เป็นขยันเนาะ บ่ได้ซื้อเลยเนาะ ปลูกผักเนาะ
แม่น บ่ได้ซื้อ ยามนี้เราบ่ได้ซื้อ
ปลูกไว้แต่กินปีใหม่บ่
แม่น เดือน 4 เดือน 5 ก็ยังได้กิน ปลูกผักกะหล่ำ ผักนี่ค่ะ อยู่บ้านก็เฮ็ดสวนปลูก
ปีใหม่สาวอินตลาบ้างอยู่บ่ล่ะ
<laughs> ยังบ่ฮู้ได้ถามเนาะ
บ่ได้ลมกันคุยกันเลยบ่
ลมแต่บ่ฮู้ว่าลาวสิมาหรือบ่
เพิ่นไปได้จักมื้อแล้วนี่
เป็นเดือนแล้ว
โอ้
ลาวหาก็มา
ไปเป็นสะใภ้ไทยแล้วสาวอินตลา โอ้ หลายอีหลีครับเบิ่ง หมึกบักใหญ่เลย
โตใหญ่เลย
แซ่บเด้เนี่ย ยำปดๆ เลยเด้เนี่ย เอาไปซื้อเขาไม้ละ 10,000 ได้นิดเดียวเด้ เนาะ
แม่น ถ้ามาเฮ็ดซื้อเฮ็ดเองจะหลาย
ซื้อมาเฮ็ดกินเองได้กินหลาย
บ่อยู่หิมเซ่หันที
สบายดีครับ
สบายดี
โอ้ เนาะ เป็นแข็งแรงครับเนาะ หาบน้ำได้เนาะ
แข็งแรงอยู่ได้หาเลย เจ็บปวดอยู่หาเลย
ขออนุญาต เอากุ้งกับหมึกมาลวกสู่กิน กินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่
ยังเลย
โอ้ย พอดีกินนำกันเด้อ เพิ่นจะตำบักหุ่งเพิ่มนะเพิ่นว่า
เออ
พอดีเลยก็สัน โอ้ย น้ำคือใสดีแท้
ใสล่ะ น้ำสร้าง
โอ้ ขยันคักเนาะ อายุเท่าไหร่แล้วนี่ คือแข็งแรงอยู่
มีจื่อได้ นี่แต่ โอ้ย อันนางเทมเพิ่นเว้า อันบ้านนางน้อยนะ เพิ่นว่าอายุ
50 แล้วบ่
เออ 50 เท่าเลย 52 ว่าแต่ปีแล้วปีกายนี่เด้
อ๋อ เพิ่นมีจื่ออายุเพิ่น เพิ่นว่า
เออ มีจื่อแล้วเพิ่นเว้า
เออ นางเทมหรือว่าหมอดูมาเดา
เออ อันบ้านนางน้อยนี่เด้
เดา
โอ้
อยู่ฮู้อยู่บ่ เพิ่นว่าอยู่ฮู้แหละ อันเพิ่นว่าเฮ้อ อันเลยว่า อันเลย
สมัยตะกี้
เออ อย่าพอ อย่าพอ อันอีท่าหาเซาะหาเฮาก็ได้ เพิ่นว่า เออ ได้บ่ พอได้ ไปเซาะหา เพิ่นว่าอายุ 52
บ่ได้เฮ็ดบัตรประชาชนเลยบ่ โอ้ ผู้เฒ่าทางนี้เพิ่นบ่ได้ไล่บัตรประชาชนเนาะ บ่ได้เฮ็ดสำเนาเนาะ บ่คือไอ้ซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้เขาเจ้ายังมีเด้เนาะ สำเนาทะเบียนบ้าน โอ้โห
อันนี้นะ เอามาให้เพื่อถามได้ไหมเนี่ย
บ่
เอามาต้มหมูทันได้ต้ม
เขาเอิ้นอีหยังล่ะตัวนี้ หมากหยังล่ะนี่
นั่นแหละ เขาว่าเอามาเป็นหมากแล้วเขาว่าหมากขมุกเนาะ
บ่
เออ หมากขมุก อันโหกระเดินนี่
เอามาเฮ็ดหยัง
เออ โอ้ย เขาขุดมาเฮ้ย ต้มหัวหมูนี่แล้ว
โอ้
มันนั่น
นี่ เอาหัวนี่บ่
ไปเชื่อเอ็ดเหว เชื่อนกก็ได้
โอ้
มะมันเนี่ย
นี่ดีครับ
มะมันน่ะเฮ็ดแหวใส่นก
เฮ็ดแหวใส่นก หัวมันก็เอาให้หมูกิน โอ้ คือมีประโยชน์หลายเนาะ
ต้มโหกระเดอ เออ หมู
โหกระเดอ เฮาเอิ้น
อยู่ไทยบ่มีเด้อครับนี่ มีแต่อยู่ลาวเด้อ อยู่ไทยสูญพันธุ์เบิดแล้วเด้แบบนี้
เออ
เอาถ้ากินข้าวเที่ยงนำกันเนาะ สวยแล้วล่ะ โอ้ ต้มเอามันละได้ไวเนาะ คราวเดียวจะสุกแล้วครับ กินได้แล้ว โอ้ย เหลืองอร่ามเลย
ตัวใหญ่
น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาก็มีเรียบร้อย เหลือแต่ส้มตำ ตำบักหุ่ง ขาดบ่ได้เด้ตำบักหุ่ง
ตำหุ่งสบายอยู่แล้วเสือสินสำนานอยู่สินเนาะตำกินดุอยู่
หวานก็ตำ
ตำแซ่บอยู่บ่ล่ะแซ่บบ่
เอาซิมเบิ่ง
เออรอซิมตำบักหุ่งฝีมือสาวผู้ไทยเด้อครับ
สินบ่มีได้เนี่ยบางทีแซ่บคอยเจ้ามีแซ่บก็มีเนี่ยสินเออลูลาละงามเลย
ไม่นอน
อืมมีส้มบักม่วงน้ำอีกเด้อบัดมากินอยู่บ่ส้ม
มาก <laughs> ของโปรดแล้วนี่
บ่โอ้ยถ้าจะได้ซิมนี่ยกโป้เลยล่ะเจ้าถ้าเบิ่ง
เออเลี้ยงควายเลี้ยงงูนะ
โอ้มีบักม่วงนำนะครับ เอาบักม่วงมาฝากเพิ่นจากไทยอย่างดีเด้นี่แจวกับแจวจากไทยเด้นี่ซิมเบิ่งแซ่บบ่
เด้อ
โกรธนะพี่น้อง
เป็นไดแจวแซ่บบ่เอาไปฝากผู้ใดนี่ติดใจเบิดครับนี่
เจียวแซ่บ
แจวแซ่บบ่นั่นแห้งกุ้ยหลายก็แซ่บบ่เข้มเด้
เอาหวานบ่
หวานหน่อยนึงเปรี้ยว
โอ้คักเว้ยแต่เห็นมันกินคุยได้หลายนะคุยโลดคุยโลดผู้ด่าเออ มันยังคัก
เนาะอย่ามันหมดไว้ยังเจ้าไม่ได้กินนะกินแล้ว
อืม
คือกับกินอันนั้นน่ะเนาะยำมันจะเยอะของเขา
แซ่บบ่นะ
เพิ่งยำเพิ่งเว้า
เราอยู่สินบ่
เขากินนะ
เอาสำหรับคลิปกินข้าวกับสาวผู้ไทยก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family เด้อมีอีหยังก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ดูนะโชคนะ
มาเด้อครับพี่น้องผู้น่ะกุ้งตัวใหญ่ๆ ลวกกุ้งลวกหมึกกับตำบักฮุงกับผักสดๆ เอาเลยเด้อเอาเลย
เด้อมากินน้ำเดียว
เออ
เดียวง่ายแก่
เพิ่นส่วน FC น่ะเด้ครับ มากินน้ำเดียวเด้อ
เด้อพี่น้อง
เอานะเห็นบ่ตำบักฮุงก่อนหมู่เลยเด้พอเพิ่นโอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะอายุเท่าไหร่ล่ะครับนี่
50ปลาย
โอ้นะลุยหน้าขยันครับ
พอไปเนาะอาหารในเมืองแต่มากินอยู่บ้านนอกไปเนาะเอาอาหารในเมืองมากิน
กินอยู่บ้านนอก
กินอยู่เต็งให้เต็งหน้าเดี๋ยวมันคัก
เอาลองซิมเบิ่งครับ กุ้งกับน้ำจิ้มแซ่บบ่
ชิมกัน
อืม เป็นไง แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
โอ้ สาวผู้ไทเพิ่นยกโป้เลยเด้ครับ น้ำจิ้มแซ่บเพิ่นว่า กุ้ง สีกุ้งเบิ่งดู แกะกุ้งเบิ่งกันน่ะ
หักเหรอ ส่ำสิกิน
น่ากินก่อนนะ
เอาเลยครับ เอาเลย เอามาสู่กินนี่ล่ะ
ซุมเฮามีต้องโฮมเนาะ
มาเด้อ
กินไปเลย
พี่น้อง
คน
ยับมาใกล้ๆ แหน่ อย่าห่างแท้ คุณผู้นี่ยับมาแหน่พี่ เดี๋ยวบ่ถึงกุ้งใหญ่เด้
<laughs>
แกะกุ้งเนี่ยครับ แกะกุ้งเนี่ย
กินแล้วเพิ่นดีใจแน่ เพิ่นเอามาให้กิน
โอ้ 100 กว่าโลพุ้นเด้นี่ หิ้วมาเลยนะ มา 100 กว่าโลบ่พอ ยังเข้ามาในนี่ก็ทางก็โหดขนาดเด้นี่ เออ
เอาหน้า
เด้อ มากินในเสือสิ้นเด้อ
ครับ
แซ่บอยู่บ่เจ้าสิ้น
แซ่บ
ปาด สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ เห็นแซ่บก็ดีใจแล้วเด้นี่ เอา เดี๋ยวจะขออนุญาต
ง่ายโดดเนาะ
ซิมกุ้งใหญ่ครับเพิ่นเนี่ยเด้อ ตำบักหุ่งเพิ่นจะแซ่บบ่ เดี๋ยวแล้วนี่ก็จะมีไอ้บักส้มอีกเด้ บักส้ม บักม่วงอีกเด้ บักส้มกับบักส้มเขียวหวานก็มี บักส้มเกี้ยง เอา ขออนุญาตซิมนำเพิ่นก่อนเด้อครับ